ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอคะแนนความสามารถเด็กปืน รายการยูโรปาลีกอาร์เซนอล 4 โม 1 ผู้ทำประตู มาร์ติน เอลิงเซนนาทีที่ 22 คริสโตเฟอร์ เฮาเกนนาทีที่ 45 ทำเข้าประตูตัวเอง เซอร์ลิปยินซานาทีที่ 62 ทำเข้าประตูตัวเอง นิโคล่าเปเป้นาทีที่ 69 โจวิลล็อกนาทีที่ 88 แบรนด์เลโน่ 6 คะแนน จังหวะเสียประตูให้โม เลโน่ก็มีส่วนอยู่ด้วยกับการเปิดบอลขึ้นหน้าไปไม่ค่อยได้เปรียบ ก่อนถูกปั่นจากนอกกรอบเขตโทษเข้าไป หลังจากนั้นก็มีเซฟอยู่บ้าง แต่ไม่ได้เป็นลูกอันตรายอะไร ดาวิดลุยส์ 6 คะแนน ออกลูกตุกติกเยอะไปหน่อย แต่ภาพรวมแนวรุกของโมก็กดดันอะไรอาร์เซนอลไม่ได้มาก ชโกดานมุสตาฟี่ 6 คะแนน ปัญหาของมุสตาฟี่ก็เหมือนเดิม บางจังหวะก็สายตัดไปดื้อๆยืนเหม่อจนลืมตำแหน่งตัวเอง แต่ด้วยคุณภาพคู่แข่งไม่ได้สูงมาก ก็เลยไม่ทำให้ทีมเสียหายมาก การเซตบอลจากหลังของมุสตาฟี่ก็มีเสียวๆนิดหน่อย กรานิตชาก้า 6 คะแนน มีส่วนในการ set up ประตูตีเสมอ 1-1 ในช่วงท้ายครึ่งแรกกับจังหวะสวนกลับเร็ว ก่อนเสียประตูเล่นเหมือนสต็อปเปอร์ซ้าย แต่ดูไม่ยืดหยุ่นมากพอ จังหวะโดนยิง 1-0 ชาก้าหายไปจากพื้นที่เลย แต่หลังจากนั้นขยับมายืนตำแหน่งกองกลางดูเข้าทางมากกว่า เอลลี่เมลานาย 6 คะแนน วันนี้ครึ่งแรกเสียก็ยังดูมีความตั้งใจเล่น มีสมาธิกับเกมพอสมควร แต่การประสานงานกับปีกก็ยังไม่ค่อยดีเหมือนเดิม เซียดโคลาชนัด 6 คะแนน เกมรับยืนค่อนข้างสูง ทำให้จังหวะโดนสวนเร็ว มักจะลงมาไม่ค่อยทัน ครึ่งหลังจังหวะสอยขึ้นไปเติมขึ้นไปถึงเส้นหลังได้หลายครั้ง และมีโอกาสยิงโล่งๆไม่กี่หลา แต่โคลาชนัดซัดข้ามคานไปเหลือเชื่อ แต่ครึ่งหลังก็โอเคขึ้นมาหน่อย ดานี่เซบยอส 7 คะแนน ช่วย cover แผง back four ได้ดีหลายครั้งมากๆ ในการเข้ามาตักบอลในจังหวะที่เปิด cutback ที่เข้าซ้อนได้ทัน จังหวะเกมรุกก็มีจังหวะที่กล้าเติมขึ้นไปเล่นบ้าง ซึ่งเซบยอสต้องทำแบบนี้ให้บ่อยขึ้นอีกหน่อย เจอวิลล็อก 7.5 คะแนน 2 ประตูที่อาร์เซนอลได้อาจจะมาจากการทำเข้าประตูตัวเองใน 2 ประตูแรก แต่วิลล็อกก็มีส่วนกับทั้ง 2 ประตู ลูกแรกก็บีบให้กองหลังโมต้องเข้าสกัด ลูก 2 เป็นคนหลุดไปเปิด ก็ต้องชมวิลล็อกในการเอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่อันตรายได้ตลอด และเป็นคนยิงลูกที่ 4 ให้กับทีม วิลเลียน 6 คะแนน ไม่ได้เล่นหวือหวาอะไร แต่ก็พยายามเล่นให้ง่าย ไม่ได้ฝืนจังหวะมากเกินไป แต่ก็ต้องยอมรับว่าวิลเลียนยังทำไม่ได้ตามมาตรฐาน สมัยเหมือนที่เขาอยู่กับเชลซี นิโคล่าเปเป้ 6.5 คะแนน ครึ่งแรกเป็นฟอร์มที่ย่ำแย่มากของเปเป้ เขาทำเสียบอลง่ายๆ เปิดบอลแบบไร้จุดหมาย ไปรวมกันนับ10 ครั้ง ครึ่งหลังมายิงให้ทีมขยับหนีเป็น 3-1 และเป็นคนแอสซิสต์วิลล็อกยิงปิดกล่อง แต่ฟอร์มเปเป้ก็ต้องยอมรับว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย 6.5 คะแนน มีโอกาสได้หลุดเข้าไปยิงตั้งแต่ต้นเกม แต่หลุดเสาออกไป ท้ายครึ่งแรกมียิงเข้าไปแล้ว แต่กรรมการพลาดยกธงล้ำหน้า ส่วนประตูตีเสมอ 1-1 ก็ต้องให้เครดิตเอ็ดดี้ในการจ่ายบอลของเขาด้วย รวมทั้งการเล่นกับเพื่อนก็ดีกว่าหลายๆนัดที่ผ่านมา แต่จังหวะยิงประตูยังดูขาดๆเกินๆ ตัวสำรองเซดริก ซัวเรส 6 คะแนน นาทีที่ 63 บูคาโย ซาก้า 6.5 คะแนน นาทีที่ 63 ลงมาไม่นานก็กระชากไปเปิดกลับมาให้เปเป้ยิงให้ทีมหนีห่างเป็น 3-1 ลงมาแล้วก็ได้ความวูบวาบทีเดียวในเกมรุกฝั่งซ้าย โมฮัมเหม็ด เอลเนนี่ไม่มีคะแนน นาทีที่ 80 คิแรนเทียนี่ไม่มีคะแนน นาทีที่ 80 มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์หลังเกมที่เปิดบ้านเอาชนะโมทีมจากลีกนอร์เวย์ไปได้สบาย 4-1 ในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มทำให้อาร์เซนอลเก็บชัยชนะ 3 นัดรวมมี 9 คะแนนเต็มนำจ่าฝูงกลุ่มบี อีกคู่ราปิดเวียนนาเปิดบ้านชนะดันดอก 4-3 ฟอร์มการเล่นของโจวิลล็อก ผมคิดว่าเขามีฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งวิธีการเข้าหาทุกโอกาสมันแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นผู้ใหญ่มากแค่ไหนผมได้เห็นการสัมภาษณ์สื่อของเขาผมประทับใจในวิธีการสื่อสารของเขาเขาพัฒนาในเส้นทางที่ถูกต้องเขามีคุณสมบัติที่พิเศษและเขากำลังแสดงมันออกมาจากฟอร์มการเล่นประตูของเขาและทัศนคติ ตอนนี้เรามีขุมกำลังที่ค่อนข้างใหญ่แต่ผมก็ยังเชื่อมั่นในตัวเขา รายการนี้เราไม่ได้เป็นเวทีที่มองว่าเป็นการให้โอกาสกับดาวรุ่งได้ลงเล่นแต่มันเป็นรายการที่เราให้ความสำคัญอย่างจริงจัง การไม่มี VAR ในรายการยูโรปาลีกผมไม่เข้าใจผมไม่คิดว่ามันสมเหตุสมผลเมื่อเรามีเทคโนโลยีบางสถานการณ์มันสามารถเปลี่ยนโฉมหน้าของเกมได้เลยและเป็นบางอย่างที่พวกเขาควรกลับมาพิจารณา นิโกล่า เปเป้ที่ยิง1จ่าย1ในเกมนี้ ความสม่ำเสมอตลอดทั้งเกมตลอด 90 นาทีในทุกเกมผลลัพธ์สุดท้ายต้องดีกว่านี้ไม่ใช่แค่กับเขาคนเดียวเรามีความต้องการที่สูงขึ้นในเวลานี้เขายิงประตูได้และแอสซิสต์ได้อีกลูกดังนั้นเขาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว การพัฒนาจังหวะจบสกอร์เราต้องเล่นอย่างชาญฉลาดมากขึ้นในการเล่นพื้นที่สุดท้ายเราต้องจบสกอร์ได้ดีกว่านี้และเราสามารถพัฒนาขึ้นได้อีกเยอะ เดลิเมลสื่อเมืองผู้ดีรายงานว่าอาร์เซนอลเตรียมพูดคุยเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมฮัมเหม็ด เอลเนนี่กองกลางจอมขยันทีมชาติอียิปต์ที่กลับมาแจ้งเกิดใหม่ในยุคของมิเกล อาร์เตต้า เอลเนนี่ถูกคาดการณ์ว่าจะยอมถูกปล่อยออกจากทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังกลับมาจากการยืมตัวที่เบซิกตัสเมื่อฤดูกาลก่อนแต่เขากลับมาพิสูจน์ตัวเองและได้ออกสตาร์ตตัวจริงไป7จาก12 เกมในฤดูกาลนี้ สำหรับสัญญาปัจจุบันของดาวเตะวัย 28 ปีจะหมดในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 เอลเนนี่ได้รับคำชมอย่างมากกับฟอร์มในเกมชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเขาพูดถึงการเล่นของตัวเองว่าการวิ่งเป็นส่วนหนึ่งในหน้าที่ของผม ผมชอบที่จะเคลื่อนไหวตลอดเวลามันเป็นหน้าที่ของผมในการช่วยทีมด้วยจุดแข็งที่ผมมีและเมื่อเพื่อนร่วมทีมเห็นผมวิ่งมากแค่ไหนพวกเขาก็จะวิ่งมากขึ้นตามไปด้วย เอียนไรท์ตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลเชื่อมั่นว่ามิเกลอาร์เตต้าจะหวนกลับไปดึงฮุเซมอูอากองกลางของโอลิมปิกลียงอีกครั้ง อาร์เซนอลตกเป็นข่าวกับกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสวัย 22 ปี แต่พวกเขาไม่มีเงินมากพอที่จะเซ็นทั้งอูอาและโทมัสปาเตแต่ทางไรท์เชื่อว่าอาร์เตต้าจะกลับไปคว้าตัวอูอาในอนาคต เขากล่าวว่ามันเป็นชัยชนะที่สำคัญที่ชนะแมนยูเพราะมันเป็นบางอย่างที่ถูกตราตรึงกับอาร์เซนอลมาต่อเนื่องว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะทีม top six ได้นับตั้งแต่อาร์เตต้าเข้ามาผมคิดว่าเรื่องจิตใจเราเปลี่ยนไปวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไปความเข้มข้นจริงจังและแนวทางที่เขาต้องการเล่น ทั้งหมดเปลี่ยนไปมันคืออาร์เซนอลยุคใหม่กับสิ่งที่พวกเขากำลังพยายามทำให้สโมสรก้าวไปข้างหน้าถ้าเขายังสามารถพัฒนาได้ต่อเนื่องเช่นนักเตะพัฒนาขึ้นจากการโค้ชของเขาและถ้าเขาสามารถเพิ่มอูอาคนที่จะมาเล่นตรงกลางร่วมกับปาเตอูอาจะเป็นคนที่สามารถสร้างบางอย่างในเกมรุกได้ ดังนั้นทุกอย่างกำลังดูดีและการชนะในเกมแบบนี้มันทำให้คุณอยู่ในสถานะที่ดีและเพิ่มความมั่นใจให้กับทีม โจวิลล็อกกองกลางอาร์เซนอลเผยว่าตนเองพร้อมรอโอกาสการลงสนามในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้หลังจากทำผลงานในยูโรปาลีกได้ดีอย่างต่อเนื่อง ปืนใหญ่เปิดบ้านเอาชนะโมไปได้ 4-1 ในศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัด 3 เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาส่งผลให้ทีมคว้าชัย 3 เกมรวด พวกเขาเริ่มต้นในครึ่งแรกได้เฉียบคมและเราต้องเล่นตามนั้นเราไม่ได้อึดอัดผมมีโอกาส 2 ครั้งในช่วงต้นเกมแต่ท้ายที่สุดผมไม่ได้ทำผิดพลาดในจังหวะทำประตูที่ 4 เมื่อถามถึงการรอโอกาสลงสนามเกมแรกในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มิดฟิลด์รายดังกล่าวเผยว่าผมก็แค่คิดไปแบบนัดต่อนัดมันเป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยของผมและผมยังเป็นเด็กผมต้องเรียนรู้ต่อไปผมกำลังพยายามทำงานและในตอนที่ผมมีโอกาสในพรีเมียร์ลีกหวังว่าผมจะทำได้แบบเดียวกัน สรุปข่าวซื้อขายนักเตะ 1 Official เปเป้อยู่โยงปอโตเปเป้ปรากลังวัย 37 ปีชาวโปรตุเกสจะลดปากกาในสัญญาฉบับใหม่กับปอโต้อย่างเป็นทางการไปจนถึงปี 2023 โดยเปเป้จะมีอายุ 40 ปีเมื่อสัญญาฉบับดังกล่าวกับปอโต้สิ้นสุดลง 2 Official True Bangkok เปิดตัวทชตะวันศรีปาน True Bangkok United สโมสรในศึกไทยลีกเปิดตัวทชตะวันศรีปานตำนานดาวเตะทีมชาติไทยและอดีตทีมงานโค้ชทัพช้างศึกภายใต้การคุมทีมของอากิระนิชิโนะเป็นเฮดโค้ชคนใหม่อย่างเป็นทางการหลังทัพแข้งเทพแยกทางกับมาโน่โพกิ้ง 3 ข่าวฟุตบอลยุโรปผู้บริหารเสือเหลืองยันฮาแลนด์ไร้ค่าฉีกสัญญา ฮานโจคิมวัตเก้ประธานบริหารของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ให้สัมภาษณ์ผ่านบิลสื่อในเยอรมนีว่า ไม่ได้มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าวันคิดทีมชาตินอร์เวย์วัย 20 ปีแต่อย่างใดหลังเจ้าตัวตกเป็นข่าวหนาหูกับบิ๊กทีมทั่วยุโรปรวมไปถึงลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4 ข่าวฟุตบอลยุโรปรูเมนิเก้หวังอาลาบาอยู่โยงเสือใต้ ข่าวไฮลูเมนิเก้ผู้บริหารของบาเยิร์นมิวนิกเปิดอกกับบิลสื่อในเยอรมนีว่าเขาหวังที่จะให้ดาวิดอาลาบาแข้งสารพัดประโยชน์วัย 28 ปีทีมชาติออสเตรียค้าแข้งอยู่กับพลพรรคเสือใต้ต่อไปแต่ยังชี้ว่าการตัดสินใจในประเด็นดังกล่าวอยู่ที่ตัวนักเตะเท่านั้นทั้งนี้สัญญาฉบับปัจจุบันของอาลาบากับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์นี้และยังไม่มีความคืบหน้าในการจรดปากกาต่อสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดท่ามกลางการจับตาของทั้งเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาและลิเวอร์พูล 5 ข่าวฟุตบอลยุโรปบาร์ซ่าเล็งเอ็นดอมเบเล่ฟาบิซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวสกายอิตาเลียรายงานว่าบาร์เซโลนาพิจารณาที่จะเดินหน้าคว้าตัวตองกีเอ็นดอมเบเล่มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสวัย 23 ปีสังกัดท็อตแนมฮอสเปอร์ในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ 6 ข่าวฟุตบอลยุโรปราชันชุดขาวตั้งโต๊ะเจรจาสัญญาใหม่รามอสรายงานจาก ESPN ระบุว่าเรอัลมาดริดได้ตั้งโต๊ะเจรจายื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเซร์คิโอ รามอสปรากำลังทีมชาติสเปนวัย 34 ปีเป็นที่เรียบร้อยโดยแหล่งข่าวของพวกเขาระบุว่าแนวโน้มในการเจรจาดังกล่าวเป็นไปได้ด้วยดีและคาดว่ารามอสหวังที่จะรับข้อเสนอยาวไปจนถึงปี 2024 7 ข่าวลิเวอร์พูลปูดค่าตัวอาลาบาที่หงแดงอาจต้องจ่าย ฟุตบอลอินไซเดอร์เปิดเผยว่าบาเยิร์นมิวนิกได้ตั้งค่าตัวเดวิดอาลาบาดาวเตะวัย 28 ปีไว้ที่ราว 30 ล้านปอนด์ในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้เมื่อสัญญาฉบับปัจจุบันของเจ้าตัวกับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ 2021 8 ข่าวลิเวอร์พูลอดีตเด็กปั้นหงแดงซบทีมเบลเยียมจอห์นฟลาเนแกนอดีตฟูลแบ็กลูกหม้อลิเวอร์พูลวัย 27 ปีบรรลุข้อตกลงซบตักชาวเลรอยในลีกเบลเยียมอย่างเป็นทางการแบบฟรีเอเย่นหลังเจ้าตัวแยกทางกับเรนเจอร์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา 9 ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผอ.ยูเวนตุสให้ท่าดีลป็อกบาฟาบิโอ ปาราติชีผู้อำนวยการยูเวนตุสให้สัมภาษณ์ชื่นชมพอป็อกบามิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสวัย 27 ปีสังกัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเป็นแข้งที่มีฝีเท้ายอดเยี่ยมแต่ปัดที่จะพูดถึงประเด็นการคว้าตัวป็อกบามาร่วมทัพในอนาคตอันใกล้นี้ 10 ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปูดผีพลาดดีลมุสซาดิอาบีปีกห้างขายยารายงานจากบิลสื่อในเยอรมนีระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พลาดการคว้าตัวมุสซาดิอาบีตัวรุกริมเส้นชาวฝรั่งเศสวัย 21 ปีสังกัดไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเมื่อตลาดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังพวกเขาปฏิเสธที่จะจ่ายค่าตัวมูลค่า 45 ล้านปอนด์อย่างที่ทัพห้างขายยาตั้งเอาไว้ก่อนที่พลพรรคปีศาจแดงจะเบนเข็มไปซิลอามัดดิอาโลแทนที่ 11 ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโซชาขึ้นแท่นเต็งหนึ่งโดนเด้งรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเปิดเผยว่าโอเลกุน่าโซชานายปีศาจแดงกลายเป็นเต็งหนึ่งในลิสต์ผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกที่จะโดนเด้งเป็นรายแรกโดยเมาริโซ โปเชตติโน มาซิมิโน อัลเลกรีและยูเลียน นาเกลมันเป็น3โผตัวเต็งแทนที่นายใหญ่ชาวนอร์เวย์ตามลำดับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ